สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก อาจารย์สมชายวัดเทพลีลานะครับ ได้มอบเหรียญมาให้เราศึกษานะครับ เป็นเหรียญ ลพ.แพ ปี 2512 นะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวเรามาศึกษากันครับ เราตรวจสอบด้วยปืนมหาเทพโอลิมปัสเวนต้านะครับสำหรับท่านผู้สนใจนะครับ เราจะมอบใบตารางธาตุพร้อมซองสะสม A6 ให้นะครับธาตุที่สำคัญนะครับ ทองแดง 58% นิกเกิล 27% และมีทองคำ 1%นะครับ คือไปชุบมา ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ เราทำคลิปเพื่อการศึกษานะครับ ขอทุกท่านได้นำค่าหลังปืนที่ตรวจค่าได้เอาไปเปรียบเทียบกันนะครับ ปืนไม่ได้บอกเก๊ปืนไม่ได้บอกแท้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องนำค่าหลังปืนเนี่ยไปเปรียบเทียบกันในครั้งนี้ขอขอบคุณอาจารย์สมชายวัดเทพลีลาเป็นอย่างยิ่งที่ได้มอบเหรียญสวยๆมาให้เราศึกษากัน